อย่าเพิ่งไปลูกวัยรุ่นวัยรุ่น
เฮ้ยตาม มีสาวมาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีสาวมาว่ะ เฮ้ย
ฟิล์มอย่าเพิ่งไปฟิล์มวัยรุ่นฟิล์ม วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
ที่ไหนวะ เฮ้ยสาวอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นก่อกวน เฮ้ย ครับตอนนี้คุณพ่อไปรับ น้องฟิล์มมาแล้วนะครับผม วันพุธนะครับ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงน้องไหม
ค่ะ
วันนี้น้องงอแงนะครับน้องงอแง หยอกพ่อแรงมากเลย เหมือนว่า จะอ้อนให้คุณพ่อไปรับ พี่ฟิล์มของเขานะครับ คุณพ่อก็ไปรับมาแล้วครับวันนี้ แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปในบ้านนะครับผม ควานปาล์มกับควานจินะครับผม เหมือนจะพา สุพรรษาเดินมาทางนี้แล้วครับ คุณพ่อมาดักรอครับคุณพ่อก็ลุ้นนะครับว่า สุพรรษาเขาจะดีใจขนาดไหนนะครับ ในแต่ละครั้ง เมื่อเขาได้เจอพี่สาวของเขานะครับผม โอ้มาแล้วครับมาแล้ว จุกรู โอ้สา สาเอ้ย โอ้สา โอ้สา สาเอ้ย สา โอ้สา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้สา พี่ฟิล์มอยู่ไหนพี่ฟิล์มอยู่ไหน เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  พี่ฟิล์มอยู่ไหนเร็ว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  เร็ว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  โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ เล่นโคลนมาเลย โอ้วิ่งมาครับ โอ้ วิ่งมาแต่ไกลเลยเหรอ คนเก่ง ได้เจอกันแล้ว โอ้ย ได้เจอกันแล้วได้เจอกันแล้ว เล่นโคลนเลยเหรอ โอ้งอนงอนงอน มีงอนมีงอน งอนได้ลูกพี่ฟิล์มมาหาแล้วไง
มานี่มา
เออ
ตามนี่
พี่ฟิล์มมาหาแล้วไง เจ้าแพนด้าก็วิ่งมาครับ ทำไมเดินหนีพี่ฟิล์มอย่างนั้นล่ะ งอนเหรอ
มาแล้ว
เออ โอ้ งอนงอนงอนพี่ฟิล์มไม่เล่นด้วยนะพี่ฟิล์มอุตส่าห์มาหาน่ะ เออ งอนแล้ว เขางอนเลยนาง กอดกอดแล้วพี่ฟิล์มกอดแล้วเห็นไหม
ลงไปไหนเยอะ มา
พี่ฟิล์มขึ้นรถหนีนะ
ไปเร็ว
เออ พี่ฟิล์มขึ้นรถหนีแล้วนั่นน่ะ ขึ้นรถหนีแล้วนั่นน่ะ
มานี่มานี่ สาม มานี่
รถอะไรมาเนาะ
เออเออ
อ้าวทำไมไม่สนใจพี่ฟิล์มล่ะพี่ฟิล์มขึ้นรถหนีไปลูกไป
เออเดินรถนั่นน่ะฮะ
อ้าวขึ้นรถหนีแล้วนั่นน่ะ อ้าวไม่สนใจพี่ฟิล์ม มาตัวนี้ลูกพาน้องมานี่
มานี่มา
มาคนเก่งมา จอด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  ทำไมไม่อ้อนพี่ฟิล์มล่ะวันนี้ <laughs> งอนพี่ฟิล์มแล้วไปพี่ฟิล์มเขางอนแล้วกลับบ้านไป กลับบ้านลูกไป ไปกลับบ้านเลย เขางอน
ไปกลับบ้านซะ ระวังรถระวังรถ ระวังรถ
รู้สึกว่า จะงอนพี่ฟิล์มนะครับ <laughs> ไปแล้วสุพรรณษา อ้าวเจอวัยรุ่นด้วย อย่าเพิ่งไปลูกวัยรุ่นวัยรุ่น
เฮ้ยตาม มีสาวมาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีสาวมาว่ะ เฮ้ย
ฟิล์มอย่าเพิ่งไปฟิล์มวัยรุ่นฟิล์ม วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
มาจากที่ไหนวะ เฮ้ยสาวอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นก่อกวน เฮ้ย วัยรุ่นก่อกวน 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 เฮ้ยลบลบเฮ้ยลบ ช้างวิ่งไล่เอ้ยช้างหวงคน ช้างหวงคน วัยรุ่นก่อกวนโอ้โหแกล้งแกล้งแกล้ง อ่ะ ทำพี่หนูเหรอ ทำพี่หนูไม่ได้นะ เออหวงหวงเออหวง หวง กอดพี่สาวไปเลยครับ โอ้ กลางทางเจอวัยรุ่นนะครับผม วัยรุ่นหาเรื่องวัยรุ่น วัยรุ่นเจอสาวหาเรื่องโอ้โห มาดิสุพรรณษา สุพรรณษาเตะเลย เฮ้ยเฮ้ยเออ เออ เออ กอดพี่ฟิล์มแล้ว หวงมาก ห้ามนะห้ามเข้าใกล้นะ เออกอดพี่ฟิล์มแล้ว หวงหวงเมื่อกี้งอนพี่ฟิล์มนะครับแต่พอเจอวัยรุ่นจะหาเรื่องพี่ฟิล์ม ถึงกับโอ้โห ป้องกันเลยครับผม โอ้ป้องกันป้องกันเอาหวงหวงพี่ฟิล์มเร็วไล่ไล่ไล่ ไล่เลย ไล่ ไล่ไล่ ไล่ไล่วัยรุ่นเร็วไล่ไล่ไล่ ไล่ไล่ไล่โอ้หนีแล้ว หนีหนี หนีแล้วหนีแล้ว โอ้ไล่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 เออไล่ หนีแล้วหนีแล้ว ไล่แล้วโอเค โอ้ สุพรรณษานี่ทำไมน่ารักอย่างงี้นี่
เฮ้ยเสาไฟเสาไฟ
เออเออเออ ไล่แล้วไล่แล้ว ความสนุกสนานนะครับของครอบครัว FAMILY SRITHAPTHAI นะครับวันนี้ หลังจากที่สุพรรณษาได้มาเจอพี่ฟิล์ม ไปแล้วไปแล้ว ห่วงห่วงห่วง โอเคโอเค เดี๋ยวมา ปิดคลิปพร้อมกันครับผม สุพรรณษามา เขาจะเอาพี่ฟิล์มอีกแล้วนั่น ห่วงห่วงห่วงพี่ฟิล์ม เขาเอาพี่ฟิล์มอีกแล้วจับล็อกคอเลย จับล็อกคอจับล็อกคอ โอเคพี่ฟิล์มปิดคลิปเลยครับ
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ในช่องอะไรครับพวกเรา
สวัสดี สวัสดีไทยค่ะ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ